แยกชนิดเซลล์ด้วยอินฟราเรดค่ะเรียนเชิญค่ะ
ฮัลโหลดังแล้ว
ค่ะ สำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะก็จะนำในเสนอในหัวข้อการคัดเลือกแยกเซลล์นะคะด้วยแสงอินฟราเรดนะคะรอสักครู่นะคะ หายใจลึกๆค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอิงเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ย เอิงเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ยน้อยน้อยน้อยเอาเดี๋ยวก่อน ติงนังน้อยตอนน้อยต้อยหนิงต้อยหนิงติงนิงนิงติงนังน้อยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะร้อง ลิเก ในท้องเรื่องกิ๊บเก๋ IR Spectroscopy and Image ออกมาทำการแสดงกลางท้องทุ่ง ทุ่งนาแห่งบ้านโคกอีเลิง ขอติดตามเลยเตรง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 
เตรงเตร งเตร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 ง
ณทุ่งนาแห่งสีเขียวหม่นหมอกพร้อมต้นมะพร้าว
ลมหนาวลูบข้าวลวงไว้ลู่ตามแรง ตะวันอบแสงกอดผืนนาปลายฟ้าหน้าหนาว กลับมาเหยียบยืนบนพื้นแผ่นดินบ้านเดิมของเรา กลุ่นหอมของอ้อมรักเก่าได้มาแนบเนาก็ยังชื่นใจ ครับเฮ็ดนามาแล้วก็หลายปีดีนักแล้วพี่น้องเอ้ยบ่รวยจักเทื่อ เฮ็ดมา อยู่นี่มีนาอยู่ประมาณ200เอเคอร์ครับ ได้ข้าวปีหนึ่งก็ได้กำไรปีละบ่หลายบาทเฮ็ดมาก็หลายปีแล้ว บัดที่นี่ก็เกิดความสงสัยอยู่ว่าข้าวที่เฮ็ดนั่น มันมีสายพันธุ์อีหยังแน่ นะครับเมื่อคืนบังเอิญมาเล่น Facebook พ่อหมู่คนหนึ่งเป็นด็อกอยู่มทรนะครับมทสนะครับ <laughs> เป็นด็อกเตอร์นะครับเฮ็ดงานอยู่ เอียงเนาะตอน แสงซินโครตรอนไหมครับพี่น้องรู้จักบ่ครับรู้จักไหมครับ อันเฮ็ดงานบัดที่นี่คุยกันว่าถ้าโตมีปัญหาอีหยังให้ไปหาเพิ่นมาสั่นผมก็เลยมีปัญหาสิอยากไปพ้อกับด็อกผู้นี้นะครับด็อกเตอร์นะครับ จบแล้วเป็นหมู่กันสมัยเรียนอนุบาล2นำกันครับ มีบัดที่นี่ผมเป็นชาวนานะครับก็มี ข้าวอยู่หลายตันครับ สิเอาไปตรวจสอบบัดที่นี่ว่าสิตรวจสอบว่าเป็นยังไงแต่ละ ทงแต่ละทงแต่ละทุ่งแต่ละทุ่งนะครับก็จะมีข้าวที่ต่างสายพันธุ์กันออกไปนะครับผมก็เลยสงสัยว่าข้าวอยู่หน้าผมเนี่ยมันมีสายพันธุ์อะไรบ้าง ก็เลยสิขับรถแต่ว่ารู้ว่าซินโคตรอนเนี่ยมันอยู่หม่องไหนเนาะเดี๋ยวเบิ่งแผนที่จะเข้ากันเด้อพี่น้อง โอ้โหแล้วหูแล้วไปก่อนบัดนี้ไปเอาเขาขึ้นรถก่อน ไปเขาขึ้นรถขึ้นรถ มาทั้งสี่กระสอบนี่ขึ้นมา สิพาไปซินโคตรอนไปเที่ยวเฮาไปเบิ่งยาโม อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว มาแล้วไป ฮอดแล้วไปใส่นอบัดนี้ด็อกเตอร์ ก๊อกก๊อกก๊อกมีผู้ใดอยู่บ่ครับ มีใครอยู่ไหมครับ
มีครับมีครับมีครับ
เป็นยังไงหมอสบายดี
ครับครับ โอ้สำบายดีครับสำบายดีกินยัง
เรียนยากเนาะโตเรียนจนว่าอ้วนพุ่นน่ะบางเนี่ยโอ้
เออโอ้อ้วนหลายครับช่วงเนี้ย
มีแต่กินกับเรียนพุ่นน่ะ
ครับ
บ่คือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพุ่นน่ะแหละ
คือมีแต่กินกับนอนครับบ่ได้เรียนเลย
บ่ได้เรียนเลยบ่ครับเฮานี่มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิ่งเขาเฮาเนี่ยแต่ละสายพันธุ์มีแต่พันธุ์ซุปเปอร์ทั้งนั้นเลย
โอ้นกเขาโตนี่คือมันมีแต่อ้วนๆทำไมอันนั้นมันผอมกว่าเขาแล้วครับนะ
นะครับ อันนั้นบ่ถือปุ๋ยน้ำหมูครับ
โอ้
บ่ได้ปุ๋ยบ่ได้น้ำครับแต่ว่าพันธุ์นี่แย่งไปหลายพันธุ์นี่
ถูกคุยเนาะ เออ
กับพันธุ์นี่ครับ
โอ้นั่นเดี๋ยวแสดงว่าปลูกใกล้กันนี่เขาคือสิแย่งกันหลายนะครับ
ปลูกใกล้กันครับ พันธุ์นี้ได้มาจากกทมบ่นี่ครับ
เออกทม
กลางทุ่งมหาสารคามครับ
<laughs> นะครับเอาแล้ววันนี้โตมีหยังมาให้คอยช่วย
เฮามีข้อสงสัยอยู่ว่าเขาเฮาหลายๆพันธุ์เนี่ย เอาอีสานหรือไทย
ไทยผสมก็ได้ครับ
เอาไทยเนาะ เรามีข้าวอยู่หลายสายพันธุ์
อ๋อใช่ร้อย
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันก็ขาวหมดสุพรรณเนาะเบิ่งแต่ละพันธุ์แล้ว เฮาก็เลยเกิดความสงสัยว่าเฮาสิให้ตัวซอย ว่าเขาเฮานี่มันสิเป็นพันธุ์ใดแน่เฮามีวิธีการตรวจสอบบ่ ในฐานะที่ตัวเรียนสูงก็เฮาก็จบกศน ปุ่มม.6 เนาะเขาบอกว่า ทางโค้งอันตรายว่าซั่นเฮากับชี้ตรงไปเลย นะครับตรงไปเลยขอบคุณกศนที่ทำให้อ่านหนังสือออกว่าซั่น
เออ
เฮากับ
ครับ
ทางโค้งอันตรายเฮาก็เลยบ่เข้าโค้งเฮาก็เลยตรงไปเลย
อืม
นะครับเฮาก็จบแค่ม.6 เนาะ
นั่นเด็เนาะ เอออ้าว อันความเป็นไปได้เนี่ยมันก็มีอยู่นะ ก็พอจะมีมันก็จะมีเทคโนโลยีหนึ่งนะครับอยู่ที่
ทำยังไงล่ะหมอ
ศูนย์แสงซินโครตรอนนี่แหละ
เดี๋ยวตัวเองงานอยู่ไสก่อนเนี่ย
ฮะ
เธอทำงานอยู่ไสก่อน เธอทำงานอยู่ไหน
อ๋อ <laughs> เออเราเนี่ยทำงานอยู่แสงซินโครตรอน
เอาเขาไกลๆปากจัง
เราเนี่ยทำงานอยู่แสงซินโครตรอน นะครับ ครับ
บ่
ครับ
อันซอยเฮารูปแบบที่นี่เฮาอยากรู้ว่าเขาเฮาอบอวบแต่ละเม็ดแต่ละกระสอบแต่ละถุงปุ๋ยนี่เป็นจังไงบ้างโครงสร้างภายในเฮาสิมีวิธีการไหม
มันก็พอจะมี วิธีทางอยู่นะเราจะใช้เทคโนโลยีหนึ่งที่เรียกว่า รังสีอินฟราเรดนะครับรังสีอินฟราเรดเนี่ยเวลาส่งออกมานี่มันจะมีช่วงความยาวขึ้นที่ยาวมาก
มันยาวคือทางโค้งที่เฮาขี่เลยไปบ่
ไม่เหมือนครับอันนี้มันจะเป็นรังสีที่พูดง่ายๆก็คือมันจะอยู่ในกลุ่มของพวกรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะมีการ วิว กับวิวอย่างเงี้ยรวมกันอย่างเงี้ย
มันเต้นได้เหรอครับมันเต้นได้บ่
ไม่ครับมันจะเป็นการเอา สนามคลื่นแม่เหล็กกับคลื่นไฟฟ้าผสมกันครับกลายเป็น รังสี ตื่นเต้นนะครับเผอิญว่า
ตื่น บ่ต้องตื่นเต้นหมอเขาเป็นซาวนาเขายังบ่ตื่นเต้นเลย
เนาะขาเขอนี่สั่นเหงื่อเงือนี่ไหลย่อยหมดตัว ครับ
เขาเป็นซาวนาเขายังบ่ตื่นเต้นเขาชิวๆแล้ว
นะครับนั่งท่องตั้งแต่เมื่อคืนมาหมดลืมหมดจะไอนะครับ กลางคืนไม่ได้หลับได้นอนครับท่องหมดคืนขนาดฝันยังฝันว่าเป็นแสงซินโครตอนลอย
เศร้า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 ตื่นเต้นหมอ
ครับ
สู้เด้เพื่อด็อกของเขาเพื่อด็อกเตอร์ของเขาเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เพิ่นยิ้มเปื่อยเปื่อยเพิ่นน่ะ
ครับอ่ะ ครับ
แขวกระบ่หุบจังเม็ด
ครับ ครับไอ้รังสีอินฟราเรดตรงนี้นะครับมันก็จะทำการเราจะมีวิธีการโดยการเอาไปผ่านวัตถุที่เราต้องการจะทำการศึกษาครับวัตถุนั้นก็จะมีการสั่น
อันไหนเป็นวัตถุเดี๋ยวอันไหนเป็นวัตถุของเฮานี่บอกเป็นวัตถุ
นะ ครับนี่แหละตรงนี้แหละเราเอาเม็ดข้าวมาแต่ละเม็ดเพื่อเป็นวัตถุในการ
ไม่ใช่เม็ดครับ กระสอบครับกระสอบ
ครับเราเอามาเป็นกระสอบแต่เวลาศึกษาเราจะเอามาเพียงแค่นิดๆหน่อยๆถูกต้องครับ
เราจะแรนดอมใช่ไหมครับโอ้จบม .6 กระไดเด้อภาษาอังกฤษนะ แรนดอมใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับเราจะทำการสุ่มออกมาครับทีนี้เนี่ยลักษณะของวัตถุเนี่ยมันจะมีการสั่นในตัวของมันเองนะครับสั่นถั่วครับสั่นสั่น
เดี๋ยวบ่ได้ยิงหยังใช่บ่
ยังครับเพราะว่าตามธรรมชาติของวัตถุเนี่ยมันจะมีการสั่น ของโมเลกุลของมันอยู่ครับทีนี้
บูเป็นตะบงแต่ละเม็ดสั้นไหม
นะครับสั่น
ลองซ้อมสั้นมึงเนาะ
ฮิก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 โต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกนะครับจะมีการสั่น
โต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึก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 
นะครับ ตรงนี้แหละวัตถุของเราจะมีการสั่นนะครับเราก็ทำการยิงแสง รังสีอินฟราเรดเข้าไปนะครับ
ป๊าดรังสีไหม
วัตถุของเราก็จะเกิดการสั่นมากขึ้นนะทีนี้ถามว่ายิงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีคลื่นความถี่ของการสั่นเนี่ยแตกต่างกันมันก็จะทำการ ดึงนะครับหรือดูดรังสีอินฟราเรดที่มีความถี่ใกล้เคียงกับการสั่นของมันเนี่ย นะครับทำให้ เกิดการสั่นมากขึ้นตรงนั้นนี่เราเรียกว่าภาวะการกระตุ้นนะครับพอสิ้นสุดตรงนี้มันจึงคายเป็นรังสีความร้อนออกมาเราจึงเอาค่าเหล่านั้นเนี่ยไปประมวลผลออกมานั่นเอง นะครับ
อ๋อมันก็จะเห็นเป็นโครงสร้าง structure
ใช่ครับเราก็จะสามารถแบ่งได้ว่าข้าวพันธุ์เอธิโอเปียพันธุ์เชียงใหม่
อ๋อ เอธิโอเปีย ไม่ใช่อันนี้พันธุ์ข้าวหอมมะลิ
อ๋อหอมมะลินะครับอ๋อ
อันนี้มะลิหอม อันนี้ข้าวพันธุ์กทมนะครับอันนั้นพันธุ์สีคิ้วแล้วก็พันธุ์
ครับ ครับ บ้านโคกอีเลิง
บ้านโคกอีเลิงนะครับ
นะครับ
แล้ว เขาก็ได้ เข้าโครงสร้างนะครับเราก็รู้โครงสร้างแล้วทีนี้มาที่นี้เขาก็ขอบใจตัวหลายๆหมอ
ไม่เป็นอย่างครับ
ขอบใจหลายๆ บ่เป็นอย่างเงินว่า
ครับ
ได้เสียค่าใช้จ่ายอย่างบ่เนี่ย
โอ้ที่นี่ฟรีครับทุกอย่างครับเพราะผมนี่ชอบของฟรีมาวันแรกผมถามก็เลยกี่บาท
ฟรี ใช่ไหม
ครับ
ว่าแล้วเฮาก็สิกลับไปบ้านเฮาเฮาสิไปคัดแยกเขาบัดทีนี้
เอ้าทำไมรีบกลับล่ะครับนานๆจะมีผู้ชายเข้ามาในชีวิต
เดี๋ยวเฮาสิฟ้าวไปเสียภาษีนำเสียภาษีให้รัฐบาลเพิ่นสิได้เอาเงินภาษีตรงนี้ไปใส่พัฒนาปรับปรุงมุโตก็สิได้เงินจากหมู่เฮาไปเฮ็ดงานเด้
ฮะ อ๋อ อย่าเฝ้าครับอย่าเฝ้า
มีหยังอีกมีหยังอีก
มีครับมีอะไรที่อยากจะนำเสนอนิดนึงนะครับอันนี้ก็
เข้ามา
นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทุกท่านเคยเห็นเวลาเราส่องกล้องจุลทรรศน์สมัยเป็นเด็กน้อยม.1 หน้าตาขี้ขู่อนุเนะนะครับเวลาส่องผ่านกล้อง
ป๊าด เรียนกศนบ่เคยเห็นเนี่ย
จุลทรรศน์
เรียนกศนไม่เคยเห็น
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพาไปดูที่โรงเรียนได้ครับ
ครับ โอเคครับ
นะครับเวลาส่องปุ๊บมันก็จะเป็นแสง visible ธรรมดา visible มาจากไหนก็แสงแดดแสงอาทิตย์ที่เรามองเห็นตรงนี้แหละครับพอส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ธรรมดาเราจะมองเห็นว่าเป็นเซลล์พืชนะเป็นเซลล์สัตว์แต่รังสีอินฟราเรดที่เราทำการทดลองไปเมื่อวานมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
นะตรงนี้นะครับทุกท่านลองสังเกตดูว่า มันอาจจะไม่เหมือนตรงนั้นแต่ทีนี้มันมีความแตกต่าง อยู่ในนั้น ทุกท่านสังเกตเห็นอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอู้เก่งมากเลยครับทุกท่านสังเกตเห็นทุกคนเลยนะครับเราจะสังเกตเห็น นะเป็นเส้นกราฟที่มีสีน้ำเงินกับสีแดงลักษณะของเส้นกราฟเป็นยังไงครับคล้ายๆกันมีตรงไหนที่แตกต่าง นะครับตรงนี้คล้ายๆกันเห็นไหมครับจะมีตรงนี้ที่แตกต่าง อ๋อครับมีเทคโนโลยีนะครับผมก็บ้านนอกพอๆกับเขา
กศนเขาจะเรียก pointer ครับ
โอ้ครับ <laughs> นะครับเห็นไหมครับว่ากราฟ curve ของกราฟตรงนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของเซลล์ตรงนี้จะเป็นการ
เดี๋ยวหมอเรายังไม่เข้าใจไอ้สีน้ำเงินกับสีแดงนี่มัน
ศึกษาแบ่งออกเป็น
different กันยังไง มันต่างกันยังไงต่างกันยังไง มันคือเซลล์มันคืออหย่าง
มันเป็นการทดสอบ
แม่นบ่ different
เป็นการใช้แสงรังสีอินฟราเรดเนี่ย
different
แยกระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์
อ๋อ
นั่นเองครับทีนี้ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนอธิบายว่าตรงไหนที่มันเหมือนกันบ้างซึ่งองค์ประกอบของเซลล์ตามหลักชีววิทยาเนี่ยมันจะเหมือนกันแต่เซลล์พืชกับเซลล์สัตว์จะมีสิ่งที่แตกต่างกันแตกต่างกันตรงไหนนะครับตรงนี้ครับในช่วงความยาวขึ้นตรงนี้เป็นตัวบ่งบอกชัดเจนว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมี peak ที่สูงขึ้นอย่างที่ได้อธิบายไปก็คือว่าการสั่นของโมเลกุลเมื่อมีแสงอินฟราเรดผ่านนะครับมันจะมีการ absorb ในช่วงความถี่ที่มันเท่ากันจึงทำให้เกิดภาวะตรงนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าเกิดการทับซ้อนของคลื่นที่มาเท่ากันทำให้ peak ที่มันอยู่บน ตัวแปรผลตรงนี้สูงขึ้นตรงนี้นั่นเองตรงนี้เป็นตัวยืนยันได้เลยว่าสีน้ำเงินเป็นเซลล์พืชครับเพราะตรงนี้มันคือโพลีแซคคาไรด์
อืม
โพลีแซคคาไรด์คืออะไรหลายๆคนอาจจะสงสัยเพราะพืชเป็นแหล่งผลิตอาหารในห่วงโซ่อาหารจึงต้องมีการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับทำให้เกิดเป็นน้ำตาลขึ้นมาน้ำตาลหลายๆโมเลกุลประกอบกันกลายเป็นโพลีแซคคาไรด์ตรงนี้จึงมีความแตกต่างจากเซลล์สัตว์โดย ชัดเจน นั่นเองเพราะเซลล์สัตว์ไม่มีการสร้างอาหารด้วยตัวเองนั่นเองนะครับจะเห็นว่า
อ๋อ
ของเซลล์สัตว์เนี่ยจะไม่มีโพลีแซคคาไรด์ที่อยู่ใน
เข้าใจไหมข้าว เข้าใจใช่ไหมโอเค
เข้าใจบอกครับ
โอ้สมกับเรียนหอดปริญญาเอกเนาะโตก็ได้ สุดยอดดีหลีเฮา
สมกับการท่องมาทั้งคืนครับเมื่อคืนเนี่ย
อันนี้กราฟอะไรครับนี่กราฟอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเซลล์ที่เราทำการศึกษาครับเป็น เซลล์ขี้ฟันของเราเองนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับเป็นเซลล์เยื่อบุข้างแก้มนะครับเก็บออกมาแล้วก็
เอาข้างนอกหรือข้างในครับ
ข้างในครับ
ข้าง ในอ๋อ
เพราะถ้าเกิดขูดข้างนอกมีหวังคงไม่ออกนะครับเราต้องเอาข้างในนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นการศึกษาตรงนี้ก็จะเป็นเซลล์เยื่อหอมจะเห็นไหมครับว่าเซลล์พืชจะเป็นลักษณะ เป็นมีผนังเซลล์เห็นเป็นชัดเจนตรงนี้ครับแล้วก็กราฟที่
ครับ
mark เอาไว้ตรงนี้คืออะไรครับให้ถ่าย
อันนี้ใช่ไหม
ครับ
ท่าน What it is กศนนะครับนี่ What it is
มันคืออะไรครับตรงนี้ มันคือนะครับมันคือโพลีแซคคาไรด์ที่เรา โชว์ไปเมื่อตรงนี้สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นพวกโปรตีน ครับซึ่งในเซลล์แต่ละชนิดจะมีอยู่แล้วนะครับ โอเคไหมครับ ทุกคนอึ้ง
<laughs>
ครับ เนาะ
หมดแล้วบ่
หมดละเด้
หมดแล้วบ่
ครับ
เออ อันนี้ผู้ใดเนี่ยว่าผู้นี้ผู้งามคืองามแท้นี่ผู้นี้
นะครับ อันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณปรมาจารย์3ท่านนะครับท่านที่1ชื่อด็อกเตอร์
ลักษณะอย่างวะ ดร.ออม
นะครับอีกหนึ่งท่านก็คือ
ดร. ออมนะครับ ดร.
ด็อกเตอร์หน่อยแล้วก็อีก
หน่อย อันนี้น้อง
น้องหนึ่งนะครับ
หนึ่งนะครับเอาเขาคือหัวจากน้ำเขาวะ <laughs> ครับ กะเห็นตัวประสบผลสำเร็จในชีวิตเราเขากลับไปเขาสิขายเขามาเรียนต่อด็อกเตอร์อยู่หรอก
ครับขายข้าว
ตรีโทเอกเลยนะครับขายพวกนี้แหละ 4-5 กระสอบนะครับ
โอเค ครับก็ เอิงเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ยวันนี้เรามา present แล้ว เดี๋ยวก่อนลืมครับ
<laughs>
วันนี้ผมมา present ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ขอบคุณครับ